สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ต๊อดปิติเคลื่อนไหวแล้ว ต๊อดปิติเคลื่อนไหวแล้ว หลังลุงศักดิ์มือชก ต่อยศรีสุวรรณกลางสื่อ ต้องบอกว่าล่าสุดต๊อดปิตินั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังลุงศักดิ์มือชกบุกต่อยศรีสุวรรณกลางวงสื่อเต็มๆ ทำเอาวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งโซเชียลเมื่อเช้าวันนี้ สิบแปด ตุลาคม หกห้า นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางไปยังปอท.เพื่อร้องให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีเดี่ยว สิบสาม ของโน้ตอุดม ก่อนถูกชายปริศนาบุกต่อยกลางวงสื่อ ต่อมาจึงทราบชื่อว่า นายวีรวิทย์ รุ่งเรืองสิริผล ผู้ชุมนุมคณะราษฎร และอดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดงปี ห้าสาม ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น อ๋อมสกาวใจ ที่ได้เคลื่อนไหวสั้นๆหลังศรีสุวรรณโดนบุกต่อยกลางวงสื่อ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่ามันทัช เฮ้ย พี่ศรีโดนต่อย เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บมือไหมคะ คนเกลียดพี่ไหมไม่รู้ แต่คนรักพี่เพิ่มขึ้นแน่นอน พี่ขวา พี่คาด ต้องบอกว่าล่าสุดต๊อดปิตินั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังลุงศักดิ์มือชก บุกต่อยศรีสุวรรณกลางวงสื่อเต็มๆ โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความสั้นๆว่า ใจร้ายกับนักร้องจัง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ต๊อดปิติอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ